นะนำให้เหมาะสมเป็นรายๆไปนะคะทีนี้พอเข้าสู่ขั้นตอนการรักษาแล้วมันจะมีขั้นตอนยังไงบ้างคะคุณหมอ
ครับ ขั้นตอนการรักษาเนี่ยนะครับก็ วันที่รักษาเนี่ยคนไข้ก็ควรจะมีเพื่อนมานะครับเพราะว่าหลังทำเนี่ยอาจจะต้องมีการ ครอบตาปิดตาหรือว่ามีความลำบากนิดหน่อยเนี่ยนะครับ
ค่ะ
เราก็จะมีการหยอดยาชานะครับแล้วก็ใช้ตัวใบมีดนะครับเปิด ถ้าเป็นเลสิกก็จะเปิดแฟลปที่กระจกตาที่ผิวนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็จะยิง เลเซอร์ไปที่ผิวด้านใน
ค่ะ
ที่เราเปิดตัวแฟลปออกแล้วนะครับก็ใช้เวลารวมแล้วก็ประมาณสักไม่ถึง10 นาทีนะครับ ไม่ใช้เวลายาวแล้วก็กระบวนการก็ไม่เจ็บปวดนะครับ
ค่ะกระบวนการไม่เจ็บปวดแต่บางคนเนี่ยเคยสอบถามดูนะคะความกังวลบางอย่างเขาบอกว่าเอ๊ะใช้เลเซอร์ยิงไปที่ตามันจะเกิดการพลาดเป้าได้บ้างไหมมันจะถ้ามีการกรอกตาระหว่างนั้นนี่มันจะพลาดได้บ้างไหมค่ะ
เครื่องสมัยใหม่เนี่ยนะครับเขามีเรียกว่าระบบ eye tracking
ค่ะ
คำว่า tracking ก็หมายถึงว่าไม่ว่าตาจะกรอกไปที่ไหนเครื่องจะรู้แล้วก็จะ
อืม
เบี่ยงลำแสงไปในตำแหน่งเป้าเดิมได้แล้วถ้าเกิดตากรอกไปเยอะเกินกว่าที่ tracking จะทำงานได้ก็จะหยุดยิงอัตโนมัตินะครับ
อืม
ระบบนี้ทำงานเร็วมากแล้วก็มีความแม่นยำสูงนะครับก็ไม่น่าจะห่วง
ค่ะ ค่ะ
ในเลเซอร์สมัยใหม่ที่เราใช้กันอยู่ทุกแห่งเนี่ยนะครับมีระบบ eye tracking ทั้งหมด
อืม
ครับ
ค่ะถ้าเป็นตัวเลเซอร์เองอาจจะสร้างผลกระทบให้ได้บ้างไหมคะ
ตัวเลเซอร์เองใช่ไหมครับ โดยทั่วไปแล้วก็ความปลอดภัยเนี่ยสูงมากนะครับก็จะมีปัญหาอยู่ไม่น้อยมากเลยนะครับจากตัวเลเซอร์ครับ
ค่ะ ค่ะ เป็นการสร้างความมั่นใจนะคะสำหรับใครที่สนใจวิธีการนี้นะคะและหลังจากรับการรักษาไปแล้วค่ะต้องมีการพักฟื้นไหมคะคุณหมอ
ครับ เราจะใช้ครอบ ที่ครอบตานะครับโดยมากก็จะเป็นครอบที่มีรูพรุนแล้วก็ใสๆให้พอมองเห็นได้เนี่ย1 วันนะครับกลับไปบ้านก็คงควรจะนอนพักหน่อยมากหน่อยในวันแรกเพราะว่า แฟลปของตัวแผ่นที่เราเปิดที่กระจกตาดำเนี่ยเราก็อยากจะให้ติดแนบสนิทดีซึ่งโดยปกติก็จะติดแนบสนิทตั้งแต่แรกที่เราปิดแล้วเนี่ยนะครับแต่ว่าก็เพื่อป้องกันไว้ก็นอนพักเป็นหลักในช่วงวันแรกแล้วก็อย่าให้น้ำเข้าตาในช่วงประมาณ1
ค่ะ
สัปดาห์
ค่ะ
ปกติเราก็น่าจะ ประมาณสักคือ1 วันแรกนี่เราจะตรวจนะครับแล้วก็เป็น1 สัปดาห์นะครับหลังจากที่เราดู1 สัปดาห์แล้วไม่มีปัญหาก็โดยมากก็มักจะให้คนไข้ทำกิจวัตรได้ตามปกตินะครับ
ค่ะ
การแต่งตาเครื่องสำอางต่างๆเนี่ยก็ควรจะระมัดระวังในช่วงสัปดาห์แรกคือไม่ใช้
ค่ะ
นะครับในช่วงสัปดาห์แรก
ค่ะต้องระมัดระ
ครับ
การอักเสบได้เหรอคะ
ก็จะมีการระคายเคืองอาจจะเกิดขึ้นได้นะครับที่เราห้ามอย่างพวกน้ำพวกอะไรต่างๆก็เพื่อป้องกันการอักเสบติดเชื้อซึ่งโอกาสก็น้อยมาก
ค่ะ
การติดเชื้อนี่ไม่ถึง1 ใน 5,000 ของราย
ค่ะ
ที่ทำ
ค่ะทีนี้ขอคำแนะนำเผื่อไปสำหรับคนที่อาจจะต้องใช้สายตาเยอะทำงานกับคอมพิวเตอร์หรือว่านั่งทำงานที่ต้องใช้สายตามากๆเนี่ยค่ะถ้าทำเลสิกไปแล้วควรจะพักงานสักนานเท่าไหร่ดีค่ะ
โดยทั่วไปเราก็จะแนะนำเฉพาะช่วงวันสองวันแรกเท่านั้นเองนะครับหลังจากนั้นก็จะสามารถจะใช้สายตาได้เป็นปกติแต่ว่าก็จะมีปัญหากับคนที่อยู่ในช่วงอายุที่เริ่มมีสายตายาวเนี่ยนะครับ
ค่ะ
การทำเลสิกเนี่ยจะเป็นการที่ทำให้สายตามองไกลชัดเป็นหลักนะครับโดยทั่วไปเนี่ยนะครับก็จะทำให้มองใกล้สำหรับคนที่อยู่ในวัยอายุ40 ต้นๆเนี่ยเริ่มมีปัญหาว่ามองใกล้ไม่ชัด
ค่ะ
จะต้องมีแว่นฉะนั้นช่วงแรกเนี่ยเดิมเนี่ยเขาอาจจะมีแว่นที่ไม่ตรงแล้วเพราะว่าหลังยิงเลสิกสายตาที่เปลี่ยนไปแล้วเนี่ยนะครับก็อาจจะทำให้ไปเพ่งแล้วก็ปวดตาปวดกระบอกตาได้ฉะนั้นคนที่มีเริ่มอยู่ในวัยสายตายาวแล้วเนี่ยนะครับ
อ๋อค่ะ
จะมีทางเลือกให้สำหรับเลสิกก็คือว่าเรา ยิงเป็นสองตาไม่เท่ากันนะครับข้างที่เป็นข้างหลักที่มองไกลชัดเราจะยิงให้มองไกลชัดพอดีกับอีกข้างหนึ่งที่เป็นข้างที่ชัดสู้อีกข้างไม่ได้ก็จะยิงให้เหลือสายตาสั้นอยู่ในระดับหนึ่งอาจจะประมาณ100
ค่ะ
กว่าๆนะครับจะได้มองใกล้ได้โดยที่ไม่ต้องใช้แว่นในลักษณะที่มองไม่มากนักเนี่ยนะครับ เรียกว่าเป็น mono vision
ค่ะ
นะครับแต่ถ้าเกิดเป็นคนที่ต้องใช้สายตาละเอียดชอบมองไกลต้องขับรถเยอะๆเนี่ย mono vision ก็อาจจะบางคนอาจจะมีปัญหา
ค่ะ
ก็ต้องยิงเป็น full correction คือยิงเต็มที่ทั้งสองข้างนะครับแล้วก็ใช้แว่นมองใกล้
ค่ะ อืม
นะครับ
ค่ะ
อย่างอื่นก็เรื่องของแสงนะครับ ในการยิงเลสิกเนี่ย ช่วงแรกๆอาจจะมีปัญหาเรื่องแสงตอนกลางคืนนะครับเพราะว่า บริเวณที่เรายิงเลเซอร์เนี่ยก็จะ ถ้าเกิดเป็นสายตามากๆเนี่ยก็จะมีขนาดเล็ก
อืม
แล้วก็คนไข้บางคนม่านตาขยายใหญ่กว่าคนอื่นเนี่ย ก็อาจจะทำให้มีแสงไปตกที่ขอบแล้วเกิดการกระจายได้ โดยเฉพาะเวลากลางคืนนะครับ
ค่ะจะเห็นเป็นยังไงคะ
เวลามองดวงไฟอาจจะเห็นเป็นรุ้งรอบดวงไฟหรือเป็นแสงที่กระจายบ้างนะครับ
ค่ะ
พวกนี้เป็น ไม่ตลอดหมายถึงว่าเป็นอยู่ชั่วคราวแล้วก็มักจะดีขึ้นนะครับแล้วก็คนไข้ก็มักจะคุ้นแล้วก็ไม่มีปัญหา
ค่ะ
นะครับโอกาสที่จะเกิดก็จะอยู่ประมาณสัก 5% แต่ก็
ค่ะ
มักจะดีขึ้นครับ
ค่ะ หลังทำอาจจะมีอาการตาแดงๆได้บ้างไหมคะ
ก็มีได้บ้างเพราะว่าในการรักษาช่วงที่เราตัดใบมีดเนี่ยนะครับบางครั้งอาจจะมีเส้นเลือดฝอยที่เยื่อบุตาแตกบ้างนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็กระบวนการที่จะมีการหยอดยาชาอะไรต่างๆก็อาจจะทำให้มีการระคายเคืองตาแดงอาจจะมีได้บ้างแต่เราจะมียาให้หยอดหลังรักษาอยู่แล้วส่วนใหญ่ก็จะเป็นยาพวก
ค่ะ
หรือคนไข้ในกลุ่มที่ มีโรคตาพวกอักเสบง่ายอยู่เดิมเราอาจจะมียาลดการอักเสบอ่อนๆให้หยอดร่วมไปด้วย
ค่ะ
ครับ
ก็ต้องปฏิบัติตามคำแนะนำของแพทย์อย่างเคร่งครัดนะคะในส่วนของที่โรงพยาบาลเมตตาประชารักษ์ก็จะมีผู้ป่วยนะคะมาปรึกษาเรื่องปัญหาสายตามากเลยนะคะเรียกได้ว่าเป็นทางเลือกที่เป็นโรงพยาบาลของรัฐเลยส่วนใหญ่จะมาปรึกษาปัญหาอะไรกัน
โรงพยาบาลเมตตาประชารักษ์วัดไร่ขิงเนี่ยนะครับคนทั่วไปจะนึกว่าเป็นโรงพยาบาลเกี่ยวกับโรคตาอย่างเดียวที่จริงแล้วเราเป็นโรงพยาบาลทั่วไปมีโรคเด็กโรคทางอายุรกรรมอะไรก็มีนะครับเพียงแต่ว่าเราเน้นเรื่องตาเป็นหลักเลยเราอยู่สังกัดกรมการแพทย์กระทรวงสาธารณสุขซึ่ง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
โรงพยาบาลแต่ละแห่งในกรมการแพทย์ก็จะมีจุดเน้นนะครับ โรคตาเนี่ยเรารักษาได้ทุกรูปแบบเลยนะครับ ส่วนใหญ่แล้วพวกที่โรงพยาบาลตามต่างจังหวัดที่ไม่สามารถรักษาโรคอย่างเช่นจอประสาทตาที่จะต้องมาผ่าตัดอะไรยากๆเนี่ยนะครับก็จะส่งมาที่นี่เป็นสถานที่รับส่งต่อ
ค่ะ
โรค นอกเหนือจากนี้เราก็จะมีเรื่องเกี่ยวกับเลเซอร์ทุกประเภทไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่เลสิกลงมาแล้วก็เลเซอร์รักษาเกี่ยวกับโรคต้อหิน โรคเกี่ยวกับเบาหวาน
ค่ะ
ขึ้นจอประสาทตานะครับก็รักษาด้วยเลเซอร์ก็จะมีครบหมด
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ค่ะมีการรักษาที่หลากหลายทั้งเรื่องโรคตาและก็โรคทั่วไปด้วยนะคะฝากทิ้งท้ายสักนิดสำหรับคนที่สนใจอยากจะทำเลสิกค่ะคุณหมอคะอาจจะต้องพิจารณาต้องหาข้อมูลอะไรกันบ้าง
ครับก็ สำหรับเลสิกเนี่ยนะครับคนส่วนใหญ่แล้วก็มักจะกลัวพอขึ้นชื่อว่าเป็นการ รักษาที่จะต้องมีการคือโรคตาเราเนี่ยถ้ามีการทำอะไรกับตาเราเรียกว่าผ่าตัดหมดนะ ดังนั้นคนก็จะกลัวแต่ว่าเลสิกเนี่ยเป็นการผ่าตัดที่
ค่ะ
ไม่ได้มีการผ่าตัดเข้าไปในข้างในลูกตานะครับเป็นแค่ที่ผิวที่เราเปิดออกฉะนั้นก็อันที่หนึ่งก็คือ ไม่น่ากลัวนะครับอันที่สองก็คือในเรื่องเกี่ยวกับการตรวจเนี่ยนะครับก็ควรจะได้รับการตรวจเบื้องต้นก่อนว่าเหมาะไม่เหมาะเนี่ยนะครับก็มาปรึกษาได้ที่จริงแล้วยังไม่ต้องมาตรวจก็ได้ แห่งนะครับ ไม่ว่า แล้วที่จะให้คำปรึกษาโดยละเอียดนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะบางคนก็ชั่งใจอยู่เอ๊ะตัวเองจำเป็นหรือไม่จำเป็นต้องทำควรจะพิจารณายังไงดี
คือถ้าเกิดเป็นคนซึ่งอาชีพนะครับ คิดว่า มีปัญหาถ้าเกิดจะใส่แว่นเช่นเป็นแอร์โฮสเตสหรือว่าอาชีพอะไรบางอย่างเนี่ยก็น่าจะต้องยิงหรือว่าสายตาสั้นมากๆใส่แว่นก็ยังไม่ได้สายตาที่ดีพอเนี่ยนะครับหรือสายตาสองข้างต่างกันเยอะใส่แว่นก็งงเนี่ยก็จะได้ประโยชน์จากเลสิกนะครับ
ค่ะ
ในส่วนของบางครั้งเนี่ย จะ อยากจะเป็นอาชีพอย่างนักบินหรืออะไรต่างๆเนี่ย
ค่ะ
เลสิกที่จริงแล้วทำให้สามารถจะมีสายตาได้ดีได้ขนาดที่สามารถจะผ่านการทดสอบได้ครับ
ค่ะ นะคะก็มีความจำเป็นต่างกันไปความเหมาะสมก็ต่างกันไปด้วยนะคะแนะนำให้ปรึกษาจากจักษุแพทย์นะคะวันนี้ขอบคุณคุณหมอมากนะคะขอบคุณค่ะ คุณผู้ชมคะได้ทราบความรู้เกี่ยวกับเรื่องของเลสิกไปแล้วนะคะใครที่สนใจเราลองไปเรียนรู้ผ่านประสบการณ์ของผู้ป่วยที่อยากจะลองมาทำเลสิกนะคะวันนี้เขามาปรึกษาแพทย์ไปดูว่าขั้นตอนการตรวจประเมินนั้นมีอะไรบ้างค่ะ
นายสิทธิชัยตันทสิทธิ์ตัดสินใจเข้ารับการผ่าตัดรักษาภาวะสายตาสั้น 350 ปัญหาจากการใส่คอนแทคเลนส์
เป็นคนสายตาสั้นตั้งแต่อายุ 15 แล้วนะครับ ก็ใส่แว่นมาโดยตลอด แล้วก็มีช่วงหนึ่งก็เปลี่ยนมาใส่คอนแทคเลนส์แต่ว่ามีปัญหาคือค่อนข้างจะไม่สะดวก เพราะว่าเมื่อใส่คอนแทคเลนส์แล้วตาจะค่อนข้างแห้ง แล้วก็จะมีปัญหาเรื่องเลนส์หลุดจากตาบ่อย แล้วก็เวลากลางคืนก็ไม่ค่อยสะดวกถ้าเราไม่ได้ใส่คอนแทคเลนส์ก็มีการมาตรวจสภาพตาก่อนทำนะครับ ก็เช็คว่าตาเรา ทำได้หรือเปล่า มีปัญหาเรื่องของน้ำตาเรื่องของความโค้งเว้าของดวงตาหรือเปล่า แล้วก็ คุณหมอก็ให้การดูแลดีว่าเช็คว่าไม่มีปัญหาก็พร้อมทำได้ ใช้เวลาพักฟื้นจริงๆก็ไม่นานเพราะว่าพอดีเป็นการทำเลสิกไม่ค่อยฟันซัดทำแล้วสามารถมองเห็นได้ทันที แล้วก็แผลจะเล็กมากไม่ได้มีผลต่อการใช้งานเท่าไหร่ แต่ว่าช่วงแรกก็คงพยายามหลีกเลี่ยงการใช้ตาหลีกเลี่ยงการโดนแสงจ้าๆเป็นความรู้สึกที่ดีเพราะเราเมื่อเราลืมตามาแล้วเราเห็นภาพที่มันชัดไม่ต้องเช้ามาไม่ต้องควานหาแว่นเป็นสิ่งแรก แล้วก็แตกต่างมันรู้สึกว่าแม้ว่าเราจะใส่คอนแทคเลนส์มันจะไม่มีแว่นมาเกะกะแต่ว่า มันก็ให้ความรู้สึกที่แบบเหมือนมองเรามองด้วยตาของเราจริงๆ ไม่ได้ต้องมองผ่านเลนส์นะครับ
เลสิกเป็นวิธีการผ่าตัดรักษาภาวะสายตาผิดปกติ สามารถแก้ไขได้ทั้งสายตาสั้น สายตายาว และสายตาเอียง โดยใช้คลื่น หนาประมาณ1 ใน 3ของความหนาของกระจกตาทั้งหมด แล้วใช้แสงเลเซอร์ชนิดที่มีความยาวคลื่นอยู่ในช่วงแสงอุลตราไวโอเลตเป็นลำแสงชนิดเย็นมีพลังงานสูง สามารถตัดกระจกตาให้บางลงเป็นรูปต่างๆตามต้องการได้อย่างแม่นยำขัดเนื้อกระจกตาชั้นกลางเพื่อเปลี่ยนความโค้งของกระจกตาโดยรวม และจึงปิดผิวกระจกตาเข้าที่เดิม
แต่เหมือนเราเจียระไนความโค้งของกระจกตาคนเราเนี่ยตรงตาดำเนี่ยเป็นกระจกตานะครับมีความโค้งเราสามารถเปลี่ยนความโค้งนั้น นะฮะด้วยแสงเลเซอร์ excimer laser เนี่ยทำให้คนไข้สามารถ มองเห็นเท่ากับแว่นหรือคอนแทคเลนส์โดยไม่ต้องมีแว่นหรือคอนแทคเลนส์หรือว่าในอนาคตคนไข้เกิดมีสายตาเปลี่ยน หรือว่าเปลี่ยนใจว่าเอ๊ะเคยทำ ไปแล้วเห็นไกลชัดสองตาแต่พออายุเริ่ม40เริ่มมองไกลไม่ชัดบอกว่าฉันอยากจะกลับมาสั้นอีกข้างหนึ่ง เป็นกลับมาเป็น monovision ที่กล่าวไปแล้วเนี่ยเราก็สามารถแก้ไขได้แต่ในบางกรณีอาจจะแก้ไม่ได้เพราะว่ากระจกตาหนาไม่พอ คือทำจนเนื้อไม่มีพอที่จะเปลี่ยนความโค้งแล้วนะในกรณีนั้นก็ทำไม่ได้
ผู้เข้ารับการรักษาบางรายอาจจะต้องมีการดูแลรักษาเพิ่มเติม รวมทั้งอาจต้องมีการตรวจติดตามผลบ่อยกว่าปกติ ความผิดปกติของสายตาก่อนเข้ารับการผ่าตัด มีผลโดยตรงต่อความแม่นยำของการเข้ารับการรักษา คนที่มีความผิดปกติมาก เช่นสายตาสั้นมากๆ ก็จะมีโอกาสที่จะต้องเข้ารับการเติมเลเซอร์ ซึ่งผู้ป่วยจะต้องมีสภาพตาที่เหมาะสมที่จะเติมเลเซอร์ โดยกระจกตาต้องมีความหนาเพียงพอ และจะต้องมีการพิจารณาถึงข้อดีข้อเสียของการเติมเลเซอร์ ระหว่างผู้เข้ารับการรักษาและแพทย์โดยละเอียด
ความต้องการของตัวเองก่อนนะครับว่าหนึ่งคุณต้องการ ไม่อยากใส่แว่น ไม่อยากใส่คอนแทคเลนส์เพราะอะไร นะครับถ้าเป็นทางด้านร่างกายเลยเช่นว่าใส่คอนแทคเลนส์มันเคืองตามาก นะใส่ไม่ได้อันนี้ก็เป็นเหตุผลสำคัญที่ว่าทำให้คนไข้ของเรา ส่วนใหญ่ที่ทำอันนี้นะฮะ หรือว่า งานบางอาชีพใส่แว่นไม่ได้ นะเช่นเป็นแอร์โฮสเตสเป็นพนักงานต้อนรับ พนักงานใน front office พวกนี้นะครับหรือว่าเป็นช่างต้องเข้าไปทำอยู่ใน มุดอยู่ในท่อทำอะไรพวกนี้ใส่แว่นลำบากพวกนี้ก็เป็นทางออกทางหนึ่งสำหรับคนไข้ครับ
คุณผู้ชมคะดูแลดวงตาแล้วก็อย่าลืมดูแลสุขภาพร่างกายโดยรวมด้วยนะคะโดยเฉพาะในช่วงนี้มีสถานการณ์โรคที่ต้องระวังไม่ว่าจะเป็นเยื่อหุ้มสมองอักเสบหรือว่ามือเท้าปากยังไงก็อย่าลืมรักษาสุขภาพด้วยนะคะและในวันที่ 5 มิถุนายนนี้เราก็จะมีการจัดกิจกรรมมาฝึกจินกังกงกันนะคะรวมถึงฝึกสมาธิบำบัดป้องกันโรคปวดเรื้อรังใครสนใจมาร่วมกันได้ค่ะวันนี้หมดเวลาแล้วลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ